ให้เหมือนวันแรกที่เราเจอ
อ้ายให้สัญญา ต่อวาจาที่อ้ายกล่าวไป
สวัสดีครับมื้อนี้เฮามาอยู่ในป่าในดอนบ่ฮู้ว่าเฮามาหยังครับมื้อนี้เดี๋ยวไปนำหาไอ้เซียงเพ้วกันครับ
บ่ตกล้ำแล้วมาจบจักเทีย ไปนั่งบ่ได้ยังวะ
ไอ้เพ้วสวัสดีครับ
เอา
เอามาเฮ็ดหยังครับอยู่นี่ครับ
เอาเจ้ากันมาสีเขาทำไมเดียนเนี่ย
อ่ะถามก่อนเว้าดีๆเลย
เรามาเป็นผู้กำกับตอนนี้ครับครับครับขอโทษสนใจพระเอกนะครับ
โอ้พูด
เอาพระเอกมาขนาดโอ้
ใช่
สวัสดีพี่เบิ้ลปทุมราชนะ
ใจพระเอกนะคะคุณอ่ะ
อ๋อ
วันนี้กับผลงาน
อืม
เราต้องถอดรองเท้า
เพลง ผาแดงนางไอ่
อ๋อ
บอกเฮ้ย
มันมีมีบอกเหรอ
สัญญาหักนั่นหักแล้วนั่นหักค่าตัวนั่นนี่
เฮ้อ
จำซื้อเพลงบ่ได้
ผาแดงนางไอ่หรอ
โบแมน
เนี่ย
เรียนออกบานประธรรมนั่นอันนี้
สัญญาหักผาแดงนางไอ
โอ้สัน
สัญญาหักนี่นะเอกมาล่ำคำผุนไม่น้องนี่
อืม
สิบเอ็ดปีที่ทนกันความเป็นห่วงท้อ
อันนี้อันนี้ขอระเบียบจ้ะจ้ะเออจ้ะ
เขาเบียบบ่ของเจ้าเลยของเจ้าเลย
เดชบุญ
เออเออต้นนั้นน่ะเอาไอ้เก้าบาทน้องสาวคน
เออ
บัว
งาม
เอาเอา
เว่าไรแล้ว
ลายหนึ่งลายหนึ่งลายหนึ่ง
ฮะ
ลายหนึ่งอ่ะ
เดชบุญหนุนคำได้มาล้ำจนถึงที่ลอยหนึ่งออกเสนียวมา
เก้าโอ้ย
แต่เมื่อคืนนี่จะว่าว่าจบ
มันกินง่ายเด้อ
ก้าวขึ้นสู่เวทีไฟแสงสีส่องลาขาวจ้าอารามแสง
อืม
บนเวทีช่องแจ้ง
บน
หน้าคือจังอีแหง แต่มาตั้งเป็นนางเอก มันบ่ถึกสเปค
เนี่ย
แบบพระเอกคือจังคอย
เดี๋ยว ถามก่อนเมื่อคืนทำไมไม่ได้อย่างนี้อ่ะเนี่ยพอเล่นแล้วได้ไง
ขึ้นมันต่ำเด้ เออ
เมื่อกี้
คือเรา
เอาไป
ไม่ออก
มาในรูปแบบพระเอก
จังคอย
บุญพระลาหน่อยๆกระบังคอยสิได้ มี
ได้ห่วมได้ห่วมได้ห่วม
ตาย
ได้สูงบวชลงเลยบ่
เออสูงลงอีกได้
ได้ห่วม
ได้ห่วม
บุญพลาหน่อยๆกะวังคอยสิได้ห่วม
เออเออเออได้
ฝนมาตกน้ำมาท่วมคงสิได้ดอกแต่งนาง
ถ่ายรูปไหม
อืม
เออ
หัวใจอายอ้างว่างคือน้ำนางทุกเศร้า
เออ
คำ
ได้ได้ได้ชัดเลย
จนได้ว่าแต่งก่อนลำหวังสิย้ำเนาะใจเจ้า
ชัดเลย ชัดอีหลี
มาเป็นภัย
โอ้ยยังยืดตัวจริงนะ
ให้แม่ชาย โอ้ยอีแตดแล
เรามาเลยก่อนนี่เฮ็ดแต่แหลนบ่
โอ้ย
ลงไหนบ้างบัดนี้
เฮ็ดแต่แหลน
บัดนี้ลงไหนบ้างบัดนี้
ได้แล้วได้แล้ว
ถามมาจะลงได้อีกบ้างก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็โดนอีกทีนี้เป็นสามเดือนใจขาดเลยนะ
เอามาลด
บรรยากาศเบื้องหลังจริงๆครับนี่คือเบื้องหลังนะครับ
มันเห็นบล็อกเพจเขาอยู่ ได้แล้ว
วันนี้เรามาถ่ายทำจริง
เอาวันบ้านตรงคือมาอยู่น้ำสอนยังไงเขาบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบอกจอนเลยครับ
ไม่หนูก็ตัดคลิปหนูก็เอาออกสิหนูก็
อ๋อเอาคำว่าแต๊ดหนูไม่เอาใช่ไหม
เออเฮ็ดเป็นแบบ ไม่เอา
พี่ไม่สนพี่ลงเลยนะ
เนี่ย
ทีมงานเพจแตดแหล่บันเทิงศิลป์ขอเสนอฝากไว้ที่ท่านเรื่องไม้แฟนแฟนจ๋า
อ่ะ
ฝากนางเอกเบิ้ลปทุมราชเดี๋ยวแฟนแฟนฝากพระเอก
อืม
พระเอกพระเอก
ฝากพระเอกเบิ้ลปทุมราชเดี๋ยวแฟนแฟน
ไม่ต้องตั้งชื่อใหม่
เออ
บ่เป็นพระเอกเบิ้ลต้องเอาใหม่
ลงสูงกันลงสูงกันลงสูงกันจุดโป๊ะจุดโป๊ะเทมเทมเทม
ฝ พระเอกอัปปีสีกบาล
โอ้
พระเอกอัปปีสีกบาล
พี่น้องเอ๋ย
บุญพลาของข่อย
อัปปี
ยี่สิบห้าปีบ่มีหมอย หำก็น้อยใคร ก็เหี่ยว
บ่เสีย บ่เสีย
ข่อยมีเมียอยู่ผู้เดียวมองอีเขียวกับส่งบ้า
ในสมองมันไม่ยัง
ขาวจ้าอารามแสง
เอาเขาจ่าเลย
แม่มายังไงนี่แม่มากับใคร
จ่าลามแสงนาเรียอีแหง
หนักอีแหง
สร้าง
สร้างแปลงบ่เป็นโผก
อย่าบอกนะว่าแม่แก้วตามหาอันนี้
ดวงตะเวนบ่ท่านตกยังอวยคืนดอกย่ำเศร้า
เออ
แสงตะเวนบ่ท่านเขา
ยังยังหงอยเหงาทุกเศร้าคำนะ
อื ม
แม่นวัดนางสีดำ
ยังนั่น
กายยังน้ำแต่ดากเจ้า ที่คอยเนา
แม่นสู้คืนเอ้
แม่นละสู้ขึ้นเลยเออเออเออ
ย
โอ้โอ้โอ้ยแต่เลย
ตัวนี้อ่อแตก
พอมันต้องลงต้องลงมันต้องลงซื้อคณะบอก
ลงมาเลยครับเดี๋ยวพี่จะเรียงเพลงนี้
เทสแตดแหละ
เอาแดนเซอร์ก่อนใช่ไหมคะ
บรรยากาศตอนนี้นะฮะน้องบ้านนั่งเลยนะครับเรากำลังที่จะนะฮะมานะฮะ
เอาเกิร์ฟมันออกมาก่อนเนี่ยเอาเกิร์ฟมันออกมาก่อน
มันจะเป็น
เกือบ
ดูมันถอดสิ
มันมันยางไส้สบายมันมันจะเป็นเรื่องของอันนี้คือ อะไรนะพี่พี่บัส
อะไรนะคะ
ชื่อไหนชื่อชื่อเพลงอะไรนะ
บ่บอกดิฮักตอนนี้นี่เบิร์ดแล้วค่าตัวนี่
สัญญาที่คำชะโนด
โอ้ยผาแดงนั่งไง หมอติดไม้จับ
สัญญาพระเดชไอนะเพลงนี้เบิ้ลปทุมราช
เบิดลาดลาด
ลาดลาดเป็นคนแต่งนะฮะ
จบเป็นเอฟซีตองชวนชื่นมา
บางเรื่อง
มุกยังเบียด ไก่บ้าน
ไอ้บาส
ไก่บ้าน
นะฮะก็ ขึ้นว่าได้ก่อนอีหละตอนคอนวิ่งมามันไกลๆแล้วคอนวิ่งขึ้นวางไหน
ฮะน้องก็คืดคือ ไอ้คืดจังใดน้องก็คืดคือกัน
สองเฮาไปเข้าป่ามัน
โอ้ย
ไปรวมค่าของกัน
มาเดี๋ยวนั่งไอ้ลงมานี่ลูก
ฮอดวันปีใหม่ เต็ม
เต้ยบ่วะนี่
เนี่ยไปอะไรก็อะไรก็ ไม่อย่างไรพี่น้องนี่แหละเขาจะก็หนังมันบางสิครับต้องมีบ่ายุ่งกัน บางคนอาจจะมองในภาพบางคนโอ้หน้าทำงานแบบโอ้โหดูสุดยอดจริงๆนะว่าอย่างนี้ผีบ่ายุ่งกันครับผม
ใช่ก็ผีบ้านนั่นแหละมันอยู่ด้วยกันได้ถ้าคนดีอยู่ด้วยกันไม่ได้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันตีกัน
แมน เมื่อไหร่ครับผม ฮะ พี่บีกับพี่บ้าครับผม
ผีบ้า
เนี่ยทำไงกูเปียกกับพี่กูเปียก
พี่จีกับพี่บีมันย่อมาจาก
บรรยากาศว่าย้อนแสงป่ะพี่
นี่ก็
ป้าดจะแพ้โดนนี่ย้อนแสงมาอยู่นะ อีหลีตี ป้าดพี่น้องครับเบอร์อาจารย์ปองจับกล้องครับผมจับตัวเดียวย้อนแสงแล้วก็ใส่อย่างเดียวนะครับผม นี่ฮะ บรรยากาศพี่น้องครับตอนนี้แสบตาบ่
เนี่ยเขาตา
ให้จับกล้องตัวเดียวในแสบตาได้ตี
เนี่ยไหลเขาตาหอย
สวัสดีครับสวัสดีครับบรรยากาศของเรานะที่เงินอาจารย์นะฮะจิบอาร์ตนะฮะสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับผม
อย่าใส่เกลือยางเข้าไปเข้ามา
บักยัด เงินละ บรรยากาศนะครับผมตอนนี้
ยัดพอดี
มันมูมาเขาโบสู้กว่ากินอันนี้อาจารย์ทำนะฮะ
ครับ
ครับผม
บ่ผู้บัวกับบัวบ่จัวบ่สิ้น
รถหัวได้บ่
บรรยากาศครับ
นั่นแหละ
ถ้าเริ่มทำแล้ว master เพลงนี้นะครับ
ครับผมโอ้ยมีลิขสิทธิ์บนนี้ปิดแม่
ลิขสิทธิ์บ่บ่มีค่ะนี่ฟรี
อาทิตย์
มีถ้าถ้าถ้าลง YouTube อยู่
บ่
ขอบคุณเจ้าของลิขสิทธิ์ที่เอาไปลง TikTok กับ YouTube ทุกคนเลยครับ มาสเตอร์ยังไม่ทำนะแต่ว่า
เออ
เมื่อขึ้นมันต้องนาน
ครับ
ขำอะครับ เพื่อนเนี่ยเพลงใหม่ ฟังเขาแล้วเพื่อนเนี่ย พี่ผมจะเอาไปลง YouTube แล้วก็ลง TikTok ใช่ไหม
อันนี้คือพี่เปียกพี่ชายเรานะ ครับผมสุดยอดเจ๊หวีเจ๊หวีสวัสดีค่ะเจ๊หวีหีสนามนะฮะ นี่ เมคอัพนะฮะ นี่นี่ นี่
นี่เห็นไหมช่างแต่งหน้าก็ไปด้วย
เจ๊หวีนี่ สดๆเพิ่งแต่งให้แตงโมมานะ
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อคืนก็แต่งให้น้องบาสด้วยนะครับผม
ไม่บาทค่ะ
แล้วก็แต่งให้เสียงเปียวด้วยนะคะ
ส่วนไปกิน เดี๋ยวน้องบอยครับ น้องไส้ลาครับ
ค่อยเอามาใส่ต่างหาก แต่เขายืนต่อกันของนั่งนั่งนั่งหลัง นั่นจริง แค่อยากได้นะ
บรรยากาศนะฮะ
สักฉาก เก็บบอกเก็บเก็บก่อนเห็นมันเป็นเฟรมเดียวกันครับ
ให้ยังไงเล่นให้รอบมาดัน เฮ้ย เป็นยังจะแพ้กันให้รอบเหรอ ฮะ ให้ยังอยู่นี่ สูบซ่าสบอ สูบซ่าสบอ
สมุบสมุบสมุบเบิ่งก่อนพี่เบิ่งก่อนเนี่ย
เอาบ่บ่บ่ ว่ามันสูบซ่าไป
เบิ่งปีบทุกคนพอบอกใจเลย
แต่ละเคียงเลยเลย
ฮะ คันซาคนหลายปานนี้มันปวดทอดทั้งหมดที ลุยปุดเลย
บรรยากาศพี่น้องครับจักมาหาพื้นที่ในอาจารย์ป๊อบนพรัตน์เล่านะมาจัดบรรยากาศพื้นที่ให้พี่น้องครับเป็นทีละครับผมนะฮะ ไม่มีเรื่องไม้ครับทีมงานเราครับอันนี้คือฝ่ายเบื้องหลังเลยครับฟังงานซุ่มเกลือนครับผมนี่
เบื้องขางครับอันนี้เบื้องขาง
เบื้องข้างเนาะอ๋ออยู่ข้างเนาะ หลังอยู่บนอาจารย์เนาะ
แล้วว่าแล้วสิมาเป็นพระเอกแล้วว่าแล้วบอกพ่อกับแม่แล้วว่า ผมบอกพ่อครับว่าไอ้อย่าไทยอย่าไทยไอ้
อาจารย์บอกไม่ผมยัง
อย่าไทย
โอ้ขอจะบอกว่าจะเพลงเอาเจ้าบอกพ่อแม่มาเลยก่อน
ผมบอกพ่อแม่ว่าเป็นพระเอก
ที่ มันเขาก็ใส่สิบาทเนี่ย
จ้า ยังคนนี้เขากล้องน้ำเขา
อืม เออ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 
ขันบัดได้ได้เขากล้องบัดให้ใส่หน้ากาก
เออ แต่เรื่องตัวเนาะอาจารย์เนาะฮะสู้ไปครับเบื้องข้าง นะฮะบรรยากาศครับ นี่คือทีมงานของเรานะฮะ แล้วก็ลุยกันไปครับกองถ่ายครับ อาดิลักษ์อันนี้เกาะแห้งซื้อแห้งเกาะ สัญญาหัก ผ่านแดงไอ แห้งยังเกาะแห้งเกาะน้องไหว
อะไรครับ
แห้งยังเกาะดิ
สัญญาหักผาแดงนางไอ
สัญญาหักคำชนดผ่านแดงไอเจ้า
บ่มีคำชะโนดเด้
ไม่มีหรอ พี่น้องเขาจะตามกันนะครับเป็นกำลังใจให้เบิ้ลปทุมราชความเดินน้อง นะครับน้องบาสปัทมานันท์นะครับเด้อ บี พี นะฮะผีบ้านะครับพี่เปียกเรา พี่ชายสุดหล่อนะ
ฝากด้วยนะคะพี่น้องคะฝากช่องนะคะแฟนเพจบัสปัทมนันแฟนเพจด้วยนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube บัสปัทมนัน Channel ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับเจวีฮีสนามครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะฝากด้วยนะคะ
ช่องคลอดครับ สวัสดีครับ
อันนี้ช่องยังเหรอค่ะ
ช่องคลอด
ว่าไม่ช่องสามหมอ
ช่อง ช่องฮะช่องสมัยสารอันนี้
จ้า ต้องแคบมาละ
เอ้าคุณลุงนกแก้วไปไหนอะ
คุณลุงนกแก้วไปซื้อผ้านะ
ไป
ว้ายเริ่ม ไปซื้อผ้าเช็ดหน้า ไปเรียกเขาคุณ
ใช่
อ๋อ
ลุงนกแก้วไหม
ไปซื้อผ้าเช็ดหน้า
คุณลุง ซื้อผ้าเช็ดหน้า
ครับผม
สลับยืนได้ไหม
ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับและนี่คือเบื้องหลังนะฮะ เขาทำงานเพื่อจะให้เบื้องหน้าดูออกมาดีนะครับ กับชีวิตของเขานะครับน่าสงสารมากเลยเขาบอกครอบครัวว่ามันเป็นพระเอกนะครับ แต่วันนี้เขาอยู่หลังเวทีครับ พี่น้องเบิ้งครับ นี่ทีมงานคือคนสมกครับสมกเขาทำแบบนี้ครับสมกเขาทำแบบนี้นะฮะ พี่น้องเบิ้งครับผมคุณนะ นางเอกพระเอกบุญครับพี่น้องครับ ยึดกองครับพี่น้องให้อาจารย์ปองมาครับคุณนะเบิ้งทีมงานครับพี่น้องครับจังสีละพี่น้องนะฮะ สบายครับ ซุ่มนี่แต่ว่าซุ่มนี่ที่บาดที่ตายละ ว่าแม่นอูดเพิง <laughs> เออ เมื่อเสียงคำสั่งคัดย้ายโลเป็นไงครับอันนี้
บอกนี่กีหน้าหนาว่าหันเนี่ย
เออเอาแล้วหนาแน่สิ
ใส่ไฟหลายๆ
เออ
บาทนี้เศร้าท้ายแล้วไผที่มายกซอยไปใส่ปี๊บอ่ะฮ้อนมาเนี่ยพุ่มกับ
เออ เออ
มาเนี่ยฮ้อนมาเนี่ยมาโจมมาเนี่ยพุ่มกับ
เบื้องหลังจมแล้วพี่น้อง พี่น้องครับเดี๋ยวตัวครับ ชีวิตเบื้องหลังนะครับแบบมีพี่น้องครับผมห้อยดับดีหล่ะได้ปลาไฟจะใหม่ปลาได้ดับรับอันดับซ้ายครับ ยกไปใส่ทรายเลย นะครับบรรยากาศพี่น้องครับผม ทีมงานเฮาณ บ้านโคกทมตำบลโคกพระห้วย บ้านโคกทม บ้านโคกพระที่โคกนี่โคกทมบ่นี่ อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องครับผมนะฮะบรรยากาศครับ ครับ
นี่ไทยยังมาผมครับถ่ายครับ
ไปไหนต่อครับพี่เย
อ๋อวันนี้จะถ่ายฉากอ่าแห่บั้งไฟสิบแปดล้าน
โอ้
กับสามสิบล้าน
มันจะพระหมายมีบังไพ่ล้านสิบแปดล้านมาเนี่ย
แม่
ป้า
ล่าสุดก็บั้งไฟสามสิบล้านครับ
โอ้ยนี่บอลไพ่ไพ่แดงนั่งไง
นะ ดูเขามีป้ายเขามีป้ายสุดตัวเขามีป้ายไฟเดี๋ยวไป
ฮะ อ๋อ เรามีไพ่ไฟนะครับ
ไฟไฟมันก็ถึงแล้วบ่
นี่ นะครับเขามีป้ายนะฮะ และนี่คือป้ายของเขาครับ
ป้ายของแฟนคลับ
น้องเมย์ น้องเนื้อทอง
น้องน้องเนื้อทอง แดนเซอร์ครับแดนเซอร์เขาพบรักกันเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อแดน อ๋อขอพูด
ทีนี้เขาเลยทำเออเขาเลยทำ
มาผู้สาวสาว
เออก็เลยอาศัยว่าทำป้ายไฟขึ้นเลย
อ๋อ
เขียนแต่แผ่นพุ่มเป็นไงครับมันยังไง
แก้ว และนี่คืออีกหนึ่ง location นะครับอยู่ริมหนองน้ำนะฮะ บรรยากาศเรามาดูนะฮะ อันนี้คือเขาเป็น เอฟ ซี ลูกชายผมนะครับผอบี้นะฮะโอ้สวัสดีครับ นี่คือกลุ่ม เอฟ ซี ผอบี้ครับผอบี้บริมาครับข้าประชุม ข้าประชุมข้าประชุม อีกสักครู่หนึ่งเราจะขึ้นสู่ฐานนะบั้งไฟจากอำเภอศรีฐานจังหวัดยโสธรสามสองหนึ่ง